จากนี้ไปขอเชิญรับฟัง อัฐิธาตุพระอรหันต์ในบ้าน เล่าโดยอธิเวท จากนิตยสารแปลก ในเมื่อพ่อของผมชื่อลุน เสียชีวิตไปกว่า 20 ปีแล้ว น่าจะไปหาที่เกิดใหม่ น่าจะโตเป็นหนุ่มสาว จะมาเป็นวิญญาณเร่ร่อน หรือเฝ้าทาสเก่าๆโทรมๆได้อย่างไร หลานสาว ลูกพี่สาวเล่าว่า ต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2549 ตาลุนได้ไปเข้าฝันไอ้ตุ๊กตา หลานสาวมีสามีอยู่เยอรมัน บ้านที่อยู่อาศัยทุกวันนี้ ผุพังไปหมดแล้ว หลังคาก็รั่ว ฝนตกทีไรหาที่อยู่ไม่ได้ ช่วยสร้างให้ใหม่ด้วย อย่าลืมบอกหลานๆทุกคนด้วยนะ ทุกวันนี้ตาลุนลำบากมากๆ เสื้อผ้าก็เก่าเหลือเกิน พวกลูกๆทำบุญให้ไปก็ไม่ได้รับ เพราะทำไม่ถูกวิธี จึงเพียงแต่เห็นและรับรู้ แต่เอามาเป็นของตัวเองไม่ได้ ไอ้ตุ๊กตาเห็นในฝัน ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ โทรมเหลือเกิน เนื้อตัวก็มอมแมม ดูลักษณะตาลุนของเราลำบากจริงๆนะนะ แกฝันติดต่อกัน3 คืนเลยนะนะ ทั้งที่ไอ้ตุ๊กตาตอนตาลุนเสียชีวิต มันเกิดมาเห็นโลกเห็นตะวันได้ไม่เกิน3 เดือน และมันไม่เคยเห็นหน้าตาลุนด้วยซ้ำ ผมแปลกใจที่พ่อของผมไปเข้าฝันหลานสาวได้อย่างไร คืนที่2ตาลุนก็มาเข้าฝันอีก เหมือนตอกย้ำกับหลานสาวกันลืมหรืออะไรนั่นแหละ แต่งตัวชุดเก่า เรียกให้ขึ้นมาบนบ้านก็ไม่ยอมขึ้น บอกว่าจะรีบไปเพราะหนีเขามา ยังกำชับอีกว่าอย่าลืมนะ บอกให้หลานๆทุกคนรู้ด้วย ตาไม่ขออะไรมากไปกว่านี้ พูดจบก็เดินหายไป ไอ้ตุ๊กตามันตื่นมากลางดึก เพราะติดว่าเรื่องฝันนั้นเป็นเรื่องจริง รีบออกไปดูหน้าบ้าน ก็ไม่เห็นใครมีแต่ความว่างเปล่า จะเล่าให้สามีฝรั่งฟังก็กลัวเขาจะว่าเอา อีก2 วันต่อมาก็ได้โทรมาหาหนูที่บ้าน มันเล่าตามที่หนูเล่าให้น้าฟังนี่แหละ สำหรับแม่หนูก็เล่าให้ฟังแล้ว ไอ้ไหมที่อยู่ญี่ปุ่นก็โทรไปบอกแล้วทุกคน เชื่อว่าตาลุนยังไม่ไปเกิด ยังวนเวียนอยู่แถวนั้น ผมถามว่าแล้วพวกแกจะทำอย่างไร หลังจากที่รู้กันทุกคนแล้ว ไอ้ตุ๊กตาส่งเงินมาให้แม่ 7,000 บาท เพื่อซื้อธาตุใส่กระดูก พวกหนูสมทบอีกจึงได้ไปหลายบาท ตอนนี้ธาตุใส่กระดูกซื้อมาแล้ว ยังไม่ได้บรรจุตามพิธีทางศาสนา คงเก็บไว้ใกล้ธาตุเก็บกระดูกอันเก่า ธาตุอันใหม่ สวยมากนะ แพรวพราวระยิบระยับเชียวแหละ คงสมใจตาลุนแล้ว หลายเดือนผ่านไป ผมได้รับโทรทางไกลจากพี่เขย พี่สาวของผมคือพี่ออนพินป่วยหนัก หมอบอกว่าเป็นโรคไทรอยด์ซึ่งเป็นโรคร้ายชนิดหนึ่ง โรงพยาบาลประจำอำเภอไม่สามารถรักษาได้ จึงส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด พร้อมทั้งเล่าว่า ตาลุนมาเข้าฝัน ให้พาไปอยู่บ้านใหม่ได้แล้ว รอมานานแล้ว ทนร้อน ทนตากแดดตากฝนไม่ไหวแล้ว ตาลุนไปเข้าฝันไอ้ตุ๊กตามันอีก เป็นครั้งที่3 พูดเหมือนเดิม คือให้สร้างบ้านให้ใหม่ เพราะบ้านหลังเก่าผุพังไปหมดแล้ว ในฝันไอ้ตุ๊กตาตอบตาลุนไปว่า ก็หนูส่งเงินไปให้แม่ซื้อบ้านใหม่ให้กับตาแล้วนี่นา แล้วพี่พรก็โทรมาบอกว่าซื้อให้ใหม่แล้ว ตาลุนได้ฟังแล้วก็เดินหายไปเช่นเคย โดยไม่ได้พูดอะไรอีก ในวันรุ่งขึ้น ไอ้ตุ๊กตาโทรมาหาแม่ที่บ้าน จึงได้ความว่าซื้อมาแล้ว แต่ยังไม่ได้บรรจุกระดูกตามพิธีทางศาสนา แล้วแม่ก็ล้มป่วยลง ผมจึงถามว่า ธาตุที่ซื้อมานั้นจะทำพิธีบรรจุเมื่อไหร่ ไม่แน่นะ ถ้าบรรจุกระดูกตาลุนแล้ว อาการป่วยของแม่แกคงหาย เรื่องแบบนี้ไม่ลองก็ไม่รู้ พรกำลังจะบอกน้าอยู่นี่แหละว่าเมื่อวานนี้ แม่ได้เรียกญาติมาช่วยกันทำบุญ เอากระดูกตาลุนบรรจุธาตุที่ซื้อมาใหม่ ซึ่งก็ได้บรรจุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นเรื่องน่าแปลกหลังจากเอากระดูกพ่อของผมบรรจุธาตุ อาการป่วยของพี่สาวผม ที่ก็หายป่วยเป็นปลิดทิ้ง เดินไปไหนมาไหนก็ได้โดยไม่ต้องมีใครมาพยุงตัวเหมือนเมื่อก่อน คืนต่อมาคราวนี้พี่สาวของผมก็ได้ฝันไปว่า แม่ผมที่เก็บกระดูกไว้อีกจังหวัดหนึ่งมาเข้าฝัน และในวันนั้นบอกว่าอยากจะได้บ้านใหม่หลังงามๆเหมือนของพ่อที่ซื้อใหม่ คราวนี้ให้พี่สาวบอกลูกๆหลานๆทุกคนด้วย ซื้อบ้านใหม่ให้แม่ที ตอนนี้แม่อยู่แต่ในห้องแคบๆ อึดอัดมาก คือได้บรรจุขวดโหลใส่ในช่องกำแพงวัด พี่สาวรีบตีรถไปหาน้องชายที่คอยดูแลกระดูกของแม่ เพื่อเจรจาเอากระดูกมารวมไว้กับพ่อ อาจจะซื้อธาตุหลังใหม่ให้แม่ด้วย น้องชายบอกว่าก็แบ่งไปสิ พี่สาวก็บอกว่าจะแบ่งได้อย่างไรจะเอาไปทั้งหมด เรื่องเลยตกลงกันไม่ได้ เดือดร้อนถึงผมต้องไปช่วยเจรจา สุดท้ายแบ่งกระดูกกัน เพราะต่างคนต่างก็เก็บไว้สักการะบูชา รำลึกถึงพระคุณของท่าน คนอีสานถือว่ากระดูกของพ่อแม่คืออัฐิของพระอรหันต์ของลูก ทุกวันพระ8ค่ำ15ค่ำและวันปีใหม่ เป็นศูนย์รวมใจของพี่ๆน้องๆ เป็นลูกของพ่อแม่ที่ต้องได้ไปแวะเวียนกราบไหว้ เมื่อไม่นานมานี้แม่ของผมได้ไปเข้าฝันผมที่กรุงเทพ ซึ่งบ้านหลังที่ผมอยู่ทุกวันนี้ แม่เคยมาพักอาศัยอยู่ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ในฝันแม่บอกว่า พวกพี่สาวและหลานๆได้ซื้อบ้านใหม่ให้แล้ว ถูกใจแม่มาก เป็นบ้านหลังใหญ่สะอาดโอ่โถง และที่สำคัญพ่อกับแม่ได้มาอยู่ด้วยกันแล้ว พี่สาวและน้องชายของผมที่อยู่กรุงเทพก็ฝันทำนองเดียวกันหมดทุกๆคน แม่ของผมก็เสียชีวิตไปประมาณ5 ปี เมื่อแม่อายุได้ 85 ท่านน่าจะไปเกิด แต่ทำไมทั้งพ่อทั้งแม่ไม่ยอมไปไหน ไม่เชื่อก็ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามฝันทุกประการ